สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่
พัทยา
พัทยาอีกแล้ว จ้ะแต่วันนี้เรามากันที่วันอะไร
วันไหลพัทยา
วันไหลพัทยา นี่ทุกคนนี่บรรยากาศภาพวันไหลนะวันนี้เราจะพามาดูวันสงกรานต์ที่พัทยากันนะ อ่ะ เราจะ เริ่มยังไงดี
เออ
คือปีนี้มันเป็นปีแรกที่เขาไม่ปิดถนนเลย
ใช่ไหมปกติเรามาเขาจะปิดถนนแล้วก็จะมีจัดบูธแต่ละโรงแรมแต่ละร้านอาหารแต่ละที่แต่ปีนี้ก็คือ นี่ เราก็เลยไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงและนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของวันไหลพัทยานะครับทุกคนอ่ะ เราจะพามาดูกันก็คือปีนี้เขาให้เอารถเข้ามานะมันก็จะติดนิดนึง ในส่วนนี้ก็จะเป็นบูธของโรงแรม Hard Rock นะครับ ตอนนี้เรามาถึงในโซนที่เขาปิดถนนแล้วนะทุกคนเราไปดูกันต่อเลย เป็นไงบ้าง หัวก็คือเรียบแป้ไปแล้วนะทุกคน
วันนี้ก็เป็น เช้า
วันต่อมา
วันต่อมาแล้วนะครับ โอ้ยปวดตัวไปหมดเลย
ก็เดี๋ยวเราจะมากินอาหารเช้าแล้วก็เดี๋ยว
เราก็จะ พาไปดูรายอาหารของทางโรงแรม เขากันนะครับซึ่งในโซนเนี้ย
ใช่
A1 โซน A1 ทั้งหมดอ่ะก็คือทานอาหารเช้าที่เดียวกันก็คือที่ชั้น2ของ A1 Cruise นะครับ รายอาหารก็เยอะมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูกัน
อาจจะถ่ายไม่ได้ครบนะคะเพราะว่าคนเยอะมากเกรงใจเขา
แต่ว่าหมดแล้วโอเค
โอเค
ก็คือรอคนว่างๆแล้วเราค่อยไปเดิน ไป และนี่ก็เป็นโรงแรมที่เรามาเลือกพักกันในครั้งนี้นะทุกคนก็คือ Mood Hotel ซึ่งเป็นโรงแรมที่ rebrand มาจาก A1 Star นะ และก็เป็นโรงแรมอีกหนึ่งโรงแรมเลย ที่มีราคาหลักร้อย แต่อยู่ใกล้ชายหาดพัทยาเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเมตร ในส่วนของห้องพักที่เราจองมาในครั้งนี้ก็คือเป็นห้อง Star นะทุกคนเป็นห้อง standard ของทางโรงแรมเลย ในห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั่วไปนะทุกคน และที่สำคัญเลยก็คือห้องน้ำอ่ะจะแยกระหว่างโซนเปียกและโซนแห้งนะ
วันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับทริปวันไหลพัทยา
ใช่ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ
โอเค ฝากติดตามเราด้วยนะคะบ๊ายบาย